ครั้งนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดเลย อำเภอเชียงคานนะครับ พาเด็กๆมาอยู่ที่รถบ้านนะ จะมองเห็นแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็จะมองเห็นภูเขาของฝั่งประเทศลาวด้วยนะ ตรงนี้เป็นรีสอร์ทที่ผมจองไว้นะครับ ครั้งนี้นะจะเป็นการรีวิวฝั่งของรีสอร์ทที่จองไว้ที่เป็นรถบ้าน แล้วก็จะเป็นบ้านพักด้วยนะครับ มีหมอกหนาๆเลยนะ ยามเช้าเนี่ย เดินทางจากมหาสารคามไปที่จังหวัดเลยอำเภอเชียงคาน ระยะทางก็ไกลระยะหนึ่งนะ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ พาเด็กๆไปเที่ยวกันครับ ครั้งนี้นะครับมาเดินทางผมจอดกินข้าวที่ร้านเจ๊กิมนะ อยู่ที่ผานกเค้านะครับ ระยะทางเนี่ย ก็อยู่ประมาณตรงกลางนะครับ จากมหาสารคามไปถึงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยอะนะ ก็อยู่แถวแถวภูกระดึงอะนะครับ แถวนั้นแหละ เป็นร้านขายข้าวแกงอะนะครับ มีหลายเมนูเลยใครสนใจก็แวะไปทานกันได้นะ ไปยังไงวะ
ตรงไป
จุดเช็คอิน ต้องเช็คอินตรงนี้ป่ะ
เขาอยากเข้าห้องน้ำ
สวัสดีครับ พอดีจองที่พักไว้ครับผม
รบกวนขอบัตรประชาชนผู้จองของท่าน
อ๋อได้ครับ จองไว้ห้อง รถบ้าน หนึ่งหรือเปล่ารถบ้านน่าจะรถบ้านหนึ่งครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าที่พักกันจะเป็นยังไงนะลุยเลย นะครับ เราจอดรถตรงนู้นนะ ตรงจอดรถนะก็เดิน ไปที่รถบ้านนะครับ ที่เราได้จองไว้นะ รถบ้านหนึ่งนะครับ
นี่คือใช่บ้านไหม อันนี้ใช่บ้านไหมป๊าป๊า
ฮะ
แต่มันมีล้อด้วย
บ้านหรือรถ
ใช่
รถบ้านครับ
รถบ้าน
ใช่ <laughs> เห็นเนาะ นี่คือวิวนะครับ จำเลยว่ามีภูเขา แล้วก็แม่น้ำโขงนะครับอยู่ตรงนั้น ครั้งนี้ก็มากันที่จังหวัด เลยนะครับเชียงคานนะ นอนรถบ้านกันนะครับวันนี้ เอาข้าวของไปเก็บก่อนเฮ้ย เฮ้ย ทำไมไปอยู่ในนั้นล่ะ ทำไมอยู่ในนั้นล่ะ อยู่ในนั้นกี่คน สองคนเลยเหรอ โอ้ยโอ้ นี่เข้ามาข้างในแล้วตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนแบบโซฟานะตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็โอ้โหครบเลยนะนี่ น่าจะเป็นเตาแก๊ส ใช้ยังไงไม่รู้ใช้ไม่เป็น เปิดนะต้องเปิดป่ะ โอ้ ครบครันนะครับเตาแก๊สเลยแหละ เครื่องครัวทั้งหมดก็ครบเลยนะครับนี่กาน้ำร้อน อันนี้อะไรวะ เหมือนจะเป็นเครื่องชงกาแฟนะครับอันนี้ ขยับมาก็จะเป็นเตียงนะครับผมนี่เลย เตียงประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ มีแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เตียงก็ประมาณนี้เลย เตียงที่เขาบอกตามสเปคก็ประมาณ5ฟุตนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ตรงคอนโซลเนาะ ห้ามกดนะเขาบอก ก็จะเป็นน่าจะเป็นแบบอะไรครอบคลุมในรถบ้านนี้แหละครับ ก็ชั้นวางของผมวางกระเป๋าเรียบร้อยที่ข้างล่างนี้มีอะไรปะ ไม่รู้ ตู้เย็นนะครับตู้เย็นก็อยู่ในตู้แบบนี้เลย แจมๆนะครับ เข้าไปดูห้องน้ำนะห้องน้ำเป็นแบบกดนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ ก็มีสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็อ่างล้างมือนะ ตรงนี้เป็นเหมือนแบบ ที่ห้อยแขวนเสื้ออะไรได้นะครับ แล้วก็นี่ ที่อาบน้ำจริงก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็จะมีด้านบนเนาะน่าจะเอาไว้ระบายอากาศ ทางโน้นก็น่าจะเป็นกระจกนะครับแล้วก็มีปรับได้นะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เยี่ยม โอเค จำเลยครับนี่ อุปกรณ์ดับเพลิงนะนี่ก็สำคัญนะครับโอเค ป่ะเป็นไงบ้าง ชอบไหม
ชอบเดี๋ยวชอบต่อ ชอบ
ก็มีหลายโซนนะครับก็ลองเลือกดูนะ จะมีบ้านแบบหลายๆแบบบ้านโดมีก็มีนะครับ เห็นน้ำไหม เห็นน้ำไหม
เห็นแล้ว ไหนน้ำ
นู่นน่ะ
โอ้โหน่าไกลๆ
เห็นภูเขาไหม
เห็นด้วย
ภูเขามีกี่ลูกนับดูสินะ
1 4 5 6 7 8 9 10
โอ้เยอะจัง หลังจากที่ชมวิวอยู่ที่ที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกมาหากินข้าวข้างนอกนะ ร้านนี้นะครับก็เป็นร้านที่ติดกับริมโขงเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นแม่น้ำโขงตอนกลางคืนนะมืดๆเลย มองก็ไม่ค่อยเห็นเลยครับยิ่งในกล้องตอนนี้เนี่ยไม่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวได้ด้วยแหละนะ ถ้าตอนเช้าๆมาก็น่าจะเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็จะเป็นถนนเดินลาดยาวนะ ตรงเชียงคานนะเนาะ ใครที่เคยไปก็น่าจะพอเคยเห็นบ้างนะครับ ตรงนี้ มีจุดถ่ายรูปให้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะกลับที่พักเหมือนเดิมครับ นอนนอนตุ๊กแกมา โอ้ย หมอกเต็มเต็ม สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ตอนเช้าบรรยากาศดีมากเลยดูหมอกครับ โอ้ยหมอกแบบ มองไม่เห็น ภูเขาเลยนะ หมอกบังหมดเลยนะครับ แล้วก็ จะมีเป็นวิวที่เป็นแบบว่า แม่น้ำโขงอะนะ มาตอนกลางคืนเมื่อคืนก็ไม่ค่อยชัดนะครับ คงจะแปลกใจนะครับ ว่าทำไมผมถึงได้มาอยู่ตรง บ้านอันนี้เนาะ <laughs> ตอนแรกอยู่รถบ้าน ซึ่งรถบ้านก็อยู่ตรงนั้นครับ นี่ เมื่อวานนี้เนาะก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มันไม่ติดนะเครื่องทำน้ำอุ่นเปิดไม่ได้นะครับ ก็เลยให้พนักงานเขามาดูเนาะทีนี้พอเขามาดูแล้วก็เหมือนว่าจะซ่อมไม่ได้นะครับเขาก็เลยให้ย้ายห้องนะครับ ก็เลยได้ย้ายมาอยู่ข้างๆนี่แหละก็ได้อีกวิวหนึ่งนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะโอเคได้รีวิวอีกห้องหนึ่งเลยไป ก็จะมีตรงระเบียงที่นั่งอยู่นะตรงนี้เนาะ ก็มีโซฟานะครับตอนนี้เนาะแล้วก็ที่นอนนะครับ ก็ข้าวของมันเหมือนกันเลยครับ มีโคมไฟให้ด้วยนะครับนาฬิกาเนาะแอร์ตรงนี้นะ แล้วก็เครื่องทำกาแฟแล้วก็กาน้ำร้อนนะครับ ทีวีก็มีนะครับกระจกบานใหญ่มากอันนี้คือกระจกทั้งหมดเลย สุดยอดเลย เนาะแล้วก็นี่ ที่วางของนิดหน่อยนะครับ ข้างในนะห้องน้ำนะครับก็ เป็นโถเนาะแล้วก็ ตรงนี้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีแบบว่า น้ำยาสระผมกับสบู่นะครับแล้วก็เขาจะมี แปรงสีฟันกับยาสีฟันให้ด้วยนะครับที่นี่นะคือ ตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะหนาวมาก กระจกแบบหมอก โอเคบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ครับผม ก็นั่นนะครับทุกคนภายในก็เป็นประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเด็กๆก็น่าจะลำบากเลยเพราะว่า น้ำก็หนาวนะ แล้ววันนี้ก็ตอนเช้าเนี่ยหมอกแบบเยอะด้วยก็นั่นแหละครับผมก็เลยต้องได้ย้ายมาที่นี่เนาะแต่จริงๆถ้าผมมาคนเดียวก็นอนรถบ้านได้นะครับก็เลยเป็นห่วงลูกนะครับก็เลยย้ายมาแล้วก็ เดี๋ยวจะขึ้นไปกินข้าวแล้วแหละเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับว่าอาหารมีอะไรบ้างเนาะ วันนี้ตอนเช้าอากาศก็หนาวด้วยเด็กๆกำลังอาบน้ำกันอยู่นะครับ ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นให้เต็มที่เลยแล้วกัน นะ อ่ะนู่น วิว สุดยอดเลยอ่ะภูเขาแล้วก็มีแบบแม่น้ำโขงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าอาหารกับข้าวเช้ามีอะไรให้บ้างครับไป อืม อืม เฮ้ๆบายบายภูเขาเร็ว
บ๊ายบาย
กลับแล้วนะครับ
จะกลับแล้วนะครับ
<laughs>
พ่อเก๋อ เดี๋ยวไปรอมาใหม่
เนี่ยตอนนี้กำลังจะไปเช็คเอาท์นะครับ
แม่บ้านว2ครับ PS10 เช็คเอาท์ครับ
เช็คเอาท์เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ก็ดีมากนะครับ เป็น ที่ที่ผมคิดว่าดีเลยแหละ แล้วก็ ตอนที่เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ติดเนาะเขาก็ไม่ลังเลนะครับ เขาก็เปลี่ยนห้องให้ทันทีเลยนะครับผมให้เราเลือกห้องเลยนะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็มีเป็นประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวผมจะกลับมหาสารคามแล้วแหละ ถือว่าเป็นมารีวิวที่พักแล้วกันเนาะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาพักผ่อนชิวๆนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะไปเที่ยวที่ไหนหรือไปกางเต็นท์ที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย